ค่ะและในริ้ว
อย่าไปคิดจำกัดถ้าเขาไม่รักก็อย่าไปสนเราก็คนก็มีหัวใจเป็นคนไม่ว่าออกมาเต้นไม่ยกไม่ย้ายลืมรักไปร้ายปะมาดิมาดิมาดูบัตเตอร์ฟลายจะพาไปเอง โยกไปกับเพลงตะเลงเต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 ง ใครไม่รักก็อย่าไปแค่ใจเรานักเลงพอ
โอ้สวยงามกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับดรัมเมเยอร์โรงเรียนบ้านสวนอายนะคะ
โยกไปลา ลาลาลา เตือนให้ทราบกันหน่อยมาพักนี้มันเริ่มเยอะไป
ไปกันต่อค่ะ
บอกประมาณว่าฉันเซ็กซี่จะเป็นคนที่จะเอาซอยเล่นดินจะขอทั้งที่หอยอยู่เคยควงแฟนไปเที่ยวในผับพอลุกปั๊บชีเริ่มมาอ่อยทอดสะพานกันน่าละหอยแล้วในใจต้องเธอมาซอยเอาแฟนฉันไปใช้ซอยผิดเบอร์
อย่าหยุด มาค่ะเอวมาค่ะ
Oh my freaking god งั้นต้องระวังงั้นต้องระวังงั้นต้องระวังตัวฉันตั้งหากใช้มาตรการใช้มาตรการใช้อำนาจจัดการพวกทอดสะพานด้วยการตัดไฟ เจอได้ยั่วเรียงสกัดให้มันชะงัดที่สถานหากยังตามมารังควานให้จัดการตบหน้ากลับไปเจอดาวยั่วเรียงขยะให้มันชะงัดต้องเอาให้อายอย่าไปมัวเกรงใจถ้าเกิดเสียแฟนไปชีวิตตายแน่
ยั่วมากนะคะถูกต้องมากค่ะ
ถึงสู้ฟ้า ก็เลยเลิกกัน กับเธอ คนนั้นเป็นใครกันนะใส่ใส่อะอะน่ากินน่ากินมันเนื้อโกเตนี่นาที่มันนุ่มคอที่มันนุ่มลิ้นนะอย่างนี้สิเทียนเกาหลีมองดูดีๆนะแค่บนดินโอ้ยยังไงยังไงจะต้องเอามาเป็นทรัพย์สินชาลีลามากนักยึกยักยึกยักจะไม่ทันจริง
กินกันไม่ลงเลยสามคนนี้เลือกใครดี
มันเหมือนนั่งกินก๋วยเตี๋ยวพลังแป๊บเดียวจะทุกลูกชิ้นนะต้องสู้ต้องสู้ต้องสู้ต้องกล้าต้องกล้า
ใครน่ากินที่สุด อ่า
กินทั้งสามคนเลยได้ไหมคะ
ต้องกินบาบิน โอ้ยังไงยังไงจะต้องเอามา
ครูซินเลือกคนไหนแต่ครูไม่เลือกคนหน้านะลูกชิ้นลูกนี้น่ากินที่สุดเลย
กลมๆใช่ไหมคะ
อ่า
เออ
ขอบคุณค่ะ และนี่คือดรัมเมเยอร์ทรงพลังจากโรงเรียนบ้านสวนอาย
ค่ะก็ได้เสร็จสิ้นไปแล้วนะคะ กับการโชว์ของเรียนบ้านสวนอายค่ะ ตามมาด้วยบ้านป้ายโรงเรียนนะคะ โรงเรียนบ้านสวนอายสคูลค่ะ ตามด้วยพระบรมฉายาลักษณ์นะคะธงชาตินะคะ ริ้วขบวนต่างๆนะคะ ค่ะและปิดท้ายนะคะมาด้วยคณะครูของโรงเรียนบ้านสวนอายค่ะ สวัสดีค่ะคุณครูสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ใครอยากสวยๆ อยากเด็กๆ เขาบอกว่าให้ย้ายไปอยู่โรงเรียนบ้านสวนอาย
งั้นยายไหม ค่ะ อัตลักษณ์ส่งเสริมทักษะด้านกีฬาค่ะคำขวัญโรงเรียนบ้านสวนอาย สุขภาพดีมีวินัยใฝ่รู้คู่คุณธรรม
และอัตลักษณ์ค่ะไว้สวยนั่นเอง และบ้านสวนอายก็ยังฝากข้อคิดไว้อีกด้วยติดบุหรี่ติดโควิด เสี่ยงตายสูงนะคะ และนี่คือขบวนทัพนักกีฬา และทั้งหมดนี้คือโรงเรียนบ้านสวนอาย
อาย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 
และนี่นะคะที่กำลังเข้าสู่สนามนะคะนำโดยขบวนพาเหรดนะคะนำกองอำนวยการ
สัญญาณเน็ตทาง เฟซบุ๊กนะครับมีปัญหานะครับ
ของโรงเรียนบ้านปากน้ำนะคะนำโดยนางนิตยากลางวง
เข้าใกล้แม่เหล็กลำโพงนะครับก็เลยมีปัญหาก็เลยต้อง
รักษาการแทนในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปากน้ำค่ะ
ถ่ายทอดทาง YouTube นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ในปีนี้นะคะ โรงเรียนบ้านปากน้ำนะคะ ส่งนักเรียนเข้าแข่งขันจำนวน 100 คนค่ะ นักเรียนผู้ถือป้าย เด็กชายณัฐพลไม้เรียง นักเรียนผู้ถือธงโรงเรียน เด็กชายธนากรอยู่อิน และดรัมเมเยอร์1เด็กหญิง จรณาแสง เด็ก หญิงคณิษฐาจันตา
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับหน้าเฟซนะครับเพราะว่า
เด็ก มาพรทอง
เขียนให้ด้วยไลฟ์สดนะครับไลฟ์สดกระบวนพาเหรดนะครับ
และ นางมามาค่ะ
ตามด้วยกองเก็บรบนะคะ แล้วก็ ธง แล้วก็เชิญชวนให้ เรารักชาติยิ่งขึ้นนะคะ ไทยนี้รักสงบแต่ใครรบก็ไม่ขลาดนะคะ
และตามมาด้วยขบวน To Be Number One ของโรงเรียนบ้านปากน้ำนะครับ แล้วก็โรงเรียนบ้านปากน้ำนะครับ ได้ฝากข้อคิดให้เราคิดดีทำดีนะครับ แล้วก็เป็นเหยื่อไม่เป็นยาเสพติดนะครับ แล้วก็ปิดท้ายขบวนมาด้วยป้ายคำขวัญต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นควันบุหรี่ตัวร้ายทำลายปอดและหัวใจนะครับ และทั้งหมดนี้ขอเสียงตบมือให้กับโรงเรียนบ้านปากน้ำ
และในขณะนี้นะคะทุกหน่วยกีฬานะคะขอความกรุณาท่านเตรียมธงเตรียมป้ายและนักกีฬาจำนวนประมาณ 20 คนนะคะ เพื่อเตรียมตัวที่จะลงสนามเตรียมพร้อมสำหรับพิธีเปิดค่ะ
ค่ะและกำลังเคลื่อนขบวน ผ่านหน้ากองอำนวยการขณะนี้นะคะ คือโรงเรียนวัดหาดสูง บริหารงานโดยท่านผู้อำนวยการจินตนาโกลกะนะคะ ปีนี้ส่งนักกีฬาเข้าแข่งขันจำนวน 50 คน
เช็ค1 2 3 4
คทากรที่มาในชุดสีส้มขาวนะคะ เด็กหญิงณภัสวรรณรักษาวงศ์ สวยงามพร้อมเพรียงเลยนะคะ
กับชุดชมพูขาวและชมพูดำนะครับของคณะของวงโยธวาทิตของโรงเรียน วัดหาดสูงนะครับ
สำหรับความสำเร็จด้านกีฬาปีนี้นะคะ รางวัลชนะเลิศ ฟุตซอลรุ่น 6 ปีชาย
สวัสดีครับ
และนี่คือความเข้มแข็งนะคะแฝงไปด้วยความอ่อนโยนของโรงเรียนผู้บริหารและคุณครูหญิงล้วนนะคะ วันนี้ก็มาแสดงศักยภาพวงโยธวาทิต และดรัมเมเยอร์มาในชุดสีส้มดำ
เห็นไหมอ่ะ ลงใน YouTube ไลฟ์สด
กำลังเตรียมความพร้อมโชว์ความสวยงามอยู่ที่หน้ากองอำนวยการนะคะ
ก่อยไปดึงกันนะ
ซึ่งประกอบไปด้วยเด็กหญิงสวรสติ่งกิจ เด็กหญิงพัฒธิตางามประดิษฐ์ เด็กหญิงลันทิวาเพชรอนันต์ เด็กหญิงอัญรินถวาย เด็กหญิงธนัชชาชาญพล เด็กหญิงเบญิกาสุขศรีใหม่ เด็กหญิงอาติการฉบับ เด็กหญิงนวพรพิทักษ์วงศ์ เด็กหญิงผานิตาศรีกฤตยา เด็กหญิงกนกกันสายแก้ว และเด็กหญิงสุกวินเพชรพลอยกำลังโชว์ความสวยงามพร้อมเพรียงนะคะ มีทั้งรุ่นใหญ่พี่ใหญ่และน้องจิ๋วๆนะคะ หวานหวานหน่อยจ้าดรัมเมเยอร์จ๋า
ตอนนี้เรากำลังถ่ายทอดสดทั่วทุกมุมโลกกำลังจับตามองเราอยู่
จิ๋วจิ๋วก็ไม่แพ้เลยนะคะ จิ๋วจิ๋วแถวนอกสุดนั่นน่ะ เต้นสะบัดเหมือนกันแหละ สวยงามพร้อมเพรียงเลยนะคะ สำหรับโรงเรียนวัดหารสูงนะคะ รางวัลที่ประสบความสำเร็จในปีนี้ก็คือรางวัลสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับเพชรนะคะ